สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องอ้อสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้อ้อจะมานำเสนอรถคันนี้เลยค่ะ โตโยต้า HILUX REVO Z Edition ตัว E ปี สองพันสิบเก้า จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ มาชมในส่วนของด้านหน้ารถกันเลยนะคะ ด้านหน้ารถมาพร้อมไฟฮาโลเจนนะคะ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมแผงรังผึ้งไฟตัดหมอกชุดคู่หน้าค่ะ ในส่วนของด้านข้างรถนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะคะ ขอบ สิบหก แล้วก็มาพร้อมกับชุดไฟหูกระจกด้านข้างทั้งสองฝั่งค่ะ ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายเดิมโรงงานกันชน ชุดมือเปิดโครเมียม ตาไฟดวงที่สามค่ะ ในส่วนของด้านในรถนะคะ มาพร้อมกับระบบกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเดิม แอร์ manual มาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีด Eco Mode Power Mode มาพร้อมกับเบาะผ้าเดิมโรงงานค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส คานหน้าเดิมทุกอย่างไม่เคยชนหนักมาเลยค่ะ สำหรับ Hilux Revo Z Edition ตัว E ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ งวด ตลอดอายุสัญญาค่ะ สำหรับท่านใดที่จะสนใจ โทรได้มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า โทรมานะคะ